พิกุทั้งหลายบุคคลสามพวกนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลกสามจำพวกอย่างไรเล่าสามจำพวกคือคนตาบอดคนมีตาข้างเดียวคนมีตาสองข้างพิกขุทั้งหลายคนตาบอดเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้ไม่มีตา ที่เป็นเหตุให้ได้โภกทรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโพกทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำมีโทษและทำไม่มีโทษทำเลวและทำปราณีตทำฝ่ายดำและทำฝ่ายขาว นี้อย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายนี้แหลคนตาบอดทั้งสองข้างภิกขุทั้งหลายคนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โพกรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโพกรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งแต่ไม่มีตา ที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทามีโทษและทมไม่มีโทษทาเลวและทาปราณีทมฝ่ายดำและธรทมฝ่ายขาวนี้อย่างหนึ่งภิกุทั้งหลายนี้แลคนมีตาข้างเดียวภิกุทั้งหลายคนมีตาสองข้างเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โพกรั์ที่ยังไม่ได้หรือทำโพกรั์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและมีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำมีโทษและทำไม่มีโทษทำเลวและทำปราณีตทำฝ่ายดำและทำฝ่ายขาวนี้อย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลาย นี้แลคนมีตาสองข้างพิกุทั้งหลายพิกุมีตาสมบูรณ์เป็นอย่างไรเล่าคือพิกุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกนี้เหตุเกิดแห่งทุกนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกขนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกดังนี้พิกุทั้งหลายนี้แลภพิกุ มีตาสมบูรณ์